Welcome to บ้านเชียง
มอลายเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ อนุรักษ์ธรรมชาติบึงนาคำ งามล้ำพุทธอุทยานอีสานเขียว แหล่งท่องเที่ยวมรดกโลก ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ชุมชนบ้านเชียง อารยธรรม 5,000 ปีด้วยจ้า สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ นางสาวบุษราพรกลางพรมค่ะ ก้อยเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นชุมชนบ้านเชียงค่ะ แล้วก็ยังเป็นประชาสัมพันธ์กลุ่มโฮมสเตย์เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเชียงค่ะ และที่สำคัญนะคะก้อยก็ยังเป็นจิตอาสาในการทำการตลาดออนไลน์ให้ชุมชน ทุกแพลตฟอร์มในชุมชนนะคะ ก็เป็นคนดูแลทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่น ปักหมุด Google Map ทุกจุดท่องเที่ยวนะคะ สถานที่สำคัญในชุมชน ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวท่านไหนมาแล้วไม่เจอก้อยไม่เจอไกด์ท้องถิ่นคนไหนเลยนะคะ ก็สามารถไปตาม Google Map ได้ทุกจุดเลยค่ะ บ้านเชียงเป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายชุดไทยพวนเหมือนที่น้องก้อยใส่นี่นะคะ ก็คือเป็นผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายย้อมคาม ย้อมสีธรรมชาติค่ะ ปัจจุบันเรามีโฮมสเตย์ถึง 14 หลังในชุมชนนะคะ แล้วก็มีกลุ่มอาชีพถึง 16 กลุ่มค่ะ แล้วกิจกรรมไฮไลท์ในชุมชนก็เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ได้นำมา ร้อยเรียงนะคะ เป็นโปรแกรมท่องเที่ยวเป็นแพ็กเกจทัวร์บ้านเชียง ที่ชื่อว่าตามรอยดินดำอารยธรรมบ้านเชียงค่ะ การเดินทางจากตัวเมืองอุดรธานี ระยะทาง 56 กิโลเมตรค่ะ ใช้เส้นทางหลวงหมายเลขที่ 22 อุดรธานีสกลนคร เมื่อถึงกิโลเมตรที่ 50 ก็จะถึงปากทางเข้าชุมชนบ้านหนองเม็ก ทางด้านซ้ายมือจะเห็นป้ายและประตูทางเข้าสู่ชุมชนบ้านเชียง จากนั้นตรงเข้ามาอีก 6 กิโลเมตร ก็จะเดินทางเข้าสู่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก้อยก็อยู่ที่ลานวัฒนธรรมบ้านเชียงค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของชุมชนบ้านเชียงค่ะ แต่ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วขอใส่แมสก่อนนะคะ เมื่อสักครู่เป็นยังไงกันบ้างคะก้อยพาไปชมจุดไฮไลท์ต่างๆในชุมชนนะคะ เรายังมีกิจกรรมในชุมชนอีกมากมายเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อนะคะ เดี๋ยวก้อยขอ แปลงร่างเป็นมัคคุเทศก์น้อย สักหนึ่งวันก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เย้ ตอนนี้ก้อยเป็นมัคคุเทศก์น้อยแล้วนะคะ ชื่อว่าน้องกิ่งฉัดค่ะ งั้นวันนี้น้องกิ่งฉัดจะพาทุกคนไปเที่ยวบ้านเชียงกันนะคะ ไปกันเลย และสำหรับสถานที่แรกที่จะขอแนะนำคือ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงค่ะ ภายในอาคารมีการจัดแสดงเป็น 9 ส่วน แสดงหลักฐานที่ได้จากการสำรวจขุดค้นที่บ้านเชียง ประกอบด้วยภาชนะดินเผา เครื่องมือ เครื่องใช้ และสิ่งอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผู้เข้าชมจะได้รับรู้ถึงการดำรงชีวิตของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปกว่า 5,000 ปีค่ะ และยังมีไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดคือหลุมขุดค้นวัตถุโบราณคดี วัดโพสีในค่ะ ออกจากชมพิพิธภัณฑ์แล้ว ก็สามารถไปเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ปั้นหม้อเขียนสี ที่นี่มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปั้นหม้อ เขียนลายไหบ้านเชียง การร้อยลูกปัด เครื่องประดับที่ต่อยอดลวดลายจากภาชนะดินเผาบ้านเชียงค่ะ ชาวบ้านที่นี่หลายครอบครัวจะเชี่ยวชาญการเขียนลายบ้านเชียง และนำไปจำหน่ายเป็นสินค้าที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยว อย่างเช่น ครอบครัวน้องกิ่งฉัตรค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการที่พักสไตล์ไทยพวนที่บ้านเชียง เรามีโฮมสเตย์บ้านสวยด้วยอัตลักษณ์ ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานโฮมสเตย์ไทย และยังมีรางวัลระดับประเทศอีกมากมายหลายสาขาค่ะ ราคาที่พัก 600 บาท พร้อมอาหารเช้าสไตล์ไทยพวนบ้านเชียงแบบ New Normal ค่ะ และอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดก็คือ อุโบสถดอกบัวกลางน้ำ ภายในวิจิตรการตา ด้วยภาพวาดฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ มีองค์พระประธานสีขาวโดดเด่นอยู่ภายในอุโบสถ จบทริปด้วยการช้อปปิ้งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ ชุมชนได้มีการพัฒนาต่อยอด โดยนำลวดลายภาชนะดินเผาบ้านเชียง มาสร้างสรรค์ลงบนผลิตภัณฑ์ได้อย่างสวยงามและลงตัวมากๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มาเที่ยวบ้านเชียงกับน้องกิ่งฉัตรสนุกไหม อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจไกด์บุ๊กบ้านเชียง และ YouTube ช่องบ้านเชียง Channel ด้วยนะคะ ถ้าท่านมาเที่ยวบ้านเชียง รับรองว่าจะติดใจและกลับมาใหม่อย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ
พี่น้องทาง